ตอนนี้เนี่ย ตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่สามารถ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ มันมีตอนนี้เนี่ยมีทั้งสิ้น 6 คน ใช่ไหมฮะก็มีคุณอนุทินคุณชัยเกษม นะครับคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทย คุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยพลเอกประวิตรนะฮะ พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์เนี่ยรวมแล้วก็คุณพีรพันธ์นะฮะรวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็มีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ในส่วนของ คุณจุรินทร์นะครับกับคุณพลเอกประวิตรเนี่ยดูแล้วเนี่ย จำนวนสสตอนนี้เนี่ยมีไม่ครบ25มีไม่ถึง25ไม่เข้าเกณฑ์นะครับที่จะได้ รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะดังนั้นก็ยังจะเหลือแค่ใครเหลือแค่คุณอนุทินคุณชัยเกษม นะครับ พลเอกประยุทธ์ซึ่งผมแล้วก็คุณพีรพันธ์ นะฮะ คุณอนุทินเนี่ยไม่ใช่แน่นะครับเพราะว่าไปอยู่ฝั่งฝ่ายค้านแล้วถูกไหมฮะ อาจารย์ชัยเกษมเรื่องสุขภาพ ท่านไม่ดีนะครับถ้าสุขภาพท่านดีนะท่านเป็นก่อนนายกอิงแล้วนะฮะแล้วก็คนต่อมาก็จะเป็น พลเอกประยุทธ์ นะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะฮะเพราะว่า ท่านขึ้นไปเป็นองคมนตรีแล้วนะครับคงจะไม่ลงมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะอันนี้ก็ตัดไปอีกคนหนึ่งดังนั้นคุณพีรพันธ์เนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ในส่วนสัดส่วนของ รัฐบาล นะฮะในซีกรัฐบาล ดังนั้นก็เสนอตัวเองบอกว่าถ้าทั้งหมดทั้งมวลเอาผมสิผมเหลือคนเดียว ที่ยังเป็น ในฐานะ รัฐบาลอันนี้เขาก็คิดได้นะฮะแต่ว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะลาออกหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ พรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดแล้วว่าการลาออกเนี่ยมันไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหา นะฮะมันไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหา นะครับเพราะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีโอกาสพลิกได้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ เสียงสสเท่านั้นนะครับอย่าลืมว่า พรรคก้าวไกลตอนนั้นเสนอคุณพิธาก็ไม่ผ่านเพราะใคร ไม่ผ่านเพราะสว นะฮะคือ โดยรัฐธรรมนูญมันจะต้องไปพึ่งเสียงของสวด้วยไง นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ แล้วประกอบกับตอนนี้เนี่ยพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วด้วย มันก็ เสียงส่วนใหญ่ของสวเนี่ยมันก็ แกว่งไม่แน่ไม่นอน นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด ดังนั้นเนี่ยผมก็ วิเคราะห์ไว้ก่อนล่วงหน้าว่านายกรัฐมนตรีไม่เลือกที่จะใช้วิธีการลาออกตามที่ มีหลายฝ่ายเรียกร้องกัน ดังนั้น ผมก็มั่นใจว่ารัฐบาลต้องลากไปอย่างนี้ก่อน นะฮะเพราะว่า สถานการณ์มันบีบคั้นคุณจะมาเปลี่ยนม้ากลางศึก มันก็ไม่ถูก แต่ ยุบสภามันก็ต้องดูสถานการณ์ที่มันสุกงอมกว่านี้ นะฮะอย่างน้อยๆจะต้องผ่านเรื่องงบประมาณไปให้ได้เพราะว่า ถ้าผ่าน ยุบสภาไปโดยพรบงบประมาณมันค้างสภาอยู่เนี่ย มันเป็นความเดือดร้อนเสียหายของประเทศเลยนะ อันนี้ก็จำเป็นก็ต้อง รอให้เร่งผ่านกฎหมายอันนี้ให้ได้ก่อน หลังจากนั้นจะยุบก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ